คำเตือน คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kuroki กันอีกแล้วนะครับผมก็ คลิปนี้อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายของ รอดอ The Series นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ตามเคยครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเล่าที่เขาชนไก่กันนะครับผม ซึ่ง ผมหยิบมาสองเรื่องเลยครับผม ซึ่งผมหาจากข้อมูลเอาแล้วครับผม ถ้าเรื่องที่ผมเจอมันกับตัวก็ ไม่มีนะครับผมก็เรียกว่าไม่มีแล้วกันก็โอเคนะครับผม แล้วก็ก่อนจะเริ่มอ่ะช่วยกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มา มาฟังเรื่องราวกันเลยครับผม ซึ่งเรื่องเล่าแรกที่เราจะเล่าเลยก็คือเส้นขอบฟ้าผม ใครรู้จักเส้นขอบฟ้าบ้างยกมือขึ้น อ่ะ หลายๆคนรู้จักกันทั่วแล้วใช่ไหมล่ะครับ เส้นขอบฟ้านะครับก็คือ เดี๋ยวผมอ่านข้อมูลไปด้วยนะครับผม เส้นขอบฟ้าคือ อันนั้นขอเท้าความก่อนเลยว่า ยามค่ำคืนของเขาชนไก่ก็คือจะมีการเข้าเวรตามปกติอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งคนทำหน้าที่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเหล่า รอดอที่ต้องมาสับหมุนเวียนเปลี่ยนกันนั่นเอง แต่ครูฝึกจะเน้นอยู่ว่าขณะที่ยืนเข้าเวรห้ามไปมองที่เส้นขอบฟ้าโดยเด็ดขาด เส้นขอบฟ้าเนี่ยก็คือเส้นที่ผืนดินกับผืนฟ้ามาตัดกัน นะครับผม ซึ่งเหตุผลที่ครูเตือนเรื่องนี้ก็เพราะว่าเคยมีนักศึกษาวิชาทหารอยู่คนหนึ่งออกออกมายืนเวรแต่ขณะนั้น ก็เกิดปวดท้องฉี่ขึ้นมา แต่ด้วยความที่ขี้เกียจเดินไปเข้าห้องน้ำ จึงไปปลดทุกข์เบาเอาที่ใต้ต้นไม้ ไม่รู้ว่าใช่ต้นไทรหรือเปล่านะครับผม ไม่ก็ต้นโพอาจจะไม่รู้นะครับผม ในขณะที่กำลังทำภารกิจของเขาเองอยู่นั้น เด็กคนนี้ได้มองไปที่ด้านหน้าซึ่งเป็นที่โล่งเพื่อเขาได้พบกับเส้นขอบฟ้าครับ หรือเรียกกันง่ายๆว่าเผลอไปมองเส้นขอบฟ้านี่เองครับผม ซึ่งระหว่างที่จ้องมองเส้นขอบฟ้าอยู่นั้น เขาได้เห็นฝูงม้านับร้อย ธงรบและข้าศึกกำลังโห่ร้องดังกึกก้อง แบบอารมณ์แบบสามร้อยสปาร์ตาอะไรอย่างนี้ครับผม และวิ่งเข้ามาทางตัวเขาอย่างรวดเร็ว เขาตกใจมากจึงหันหลังหนี และวิ่งกลับไปยังที่รวมพลนี่เลยที่สุด แต่สิ่งที่เขาได้เจอเมื่อหันหลังก็คือนักรบร่างใหญ่ขี่ม้าดำกำลังง้างดาบฟันมาที่ตัวของเขา อารมณ์แบบเหมือน บางระจันนะครับผม จังหวะนั้นเด็กคนนั้นถึงกับหมดสติ ก่อนครูฝึกจะเห็นสภาพที่นอนบิดขยับตัวไม่ได้ จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังการรักษาให้เหตุผลว่าอาจจะมาจากอากาศหนาว จนทำให้เส้นต่างๆในร่างกายเท่ากันเกิดอาการหมดสติครับผม ส่วนเรื่องต่อมานะครับ เรื่องครูฝึกนะครับผม จะเป็นเกี่ยวกับการเดินทางไกลครับผม ซึ่งของผมจาก อี พี ที่แล้วได้เคยเล่าไปเขาชนไก่คือเข้าช่วงเช้าครับผม ซึ่งเรื่องนี้จะเกิดขึ้นตอนกลางคืนนะครับผม มันเกิดขึ้นกับเด็กรอดอคนหนึ่งที่ต้องเดินทางไกลตอนกลางคืน ระหว่างทางที่เดินนั้นก็จะต้องมีการเช็คยอดเรื่อยๆตลอดทาง เพื่อป้องกันการพลัดหลง แต่เมื่อเดินมาถึงประมาณสองโลก็พบว่าเพื่อนตั้งแต่ก็พบว่า ตั้งแต่เพื่อนคนที่หกถึงสิบเอ็ดหายไปนับตั้งแต่หนึ่งถึงห้าลงมานะครับผม จากนั้นเพื่อนที่เหลือก็เรียกหากันแต่ไม่มีเสียงตอบกลับมา หัวหน้าหมู่จึงตัดสินใจเดินทางกลับ เพื่อออกไปที่รวมพลเพื่อแจ้งครูฝึกและครูฝึกเมื่อทราบแล้วก็ออกตระเวนตามหาอย่างหนัก โดยสั่งห้ามนักเรียนทุกคนห้ามออกจากพื้นที่รวมพลโดยเด็ดขาด เวลาผ่านไปประมาณสองชั่วโมงครูฝึก ได้กลับมาพร้อมกับกลุ่มรอดอคนที่หกถึงสิบเอ็ดที่หายตัวไป เพื่อนกลุ่มนี้ทำหน้าตาตื่นตกใจอย่างกับเห็นผี และเหวอมากๆก่อนที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ระหว่างที่เดินทางไกลอยู่นั้นเพื่อนคนที่หกได้เห็นครูฝึกโพกหัวด้วยผ้าแดง โบกมือเรียกที่ได้ไปหาขณะที่คนที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดก็ตามไปเช่นกัน แต่พอ เดินถึงจุดที่ครูฝึกเรียกกลับไม่มีใคร และพอจะหันหลังกลับไปทางเดิม ก็รู้ได้ได้ว่าหลงทางแล้วนะครับผม ซึ่งก่อนจะจบกันไปก็จะฝากข้อคิดสักนิดนึงนะครับผม พื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์มีหลายเรื่องที่รอการพิสูจน์อยู่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะจริงหรือแต่งกันนะครับผม แต่แต่ผมว่าทางที่ดี ถ้าถ้าเชื่อ ก็เชื่อ แต่ถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไร มันเป็นสิทธิ์ของท่าน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละครับผม อย่าไปลบหลู่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นจะดีที่สุดนะครับผม โอเค จากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ